ดงนาหมีนายูงในสมัยก่อนขึ้นกับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ต่อมาขึ้นกับอำเภอน้ำโสมที่แยกตัวจากอำเภอบ้านผือ และปัจจุบันก็ได้แยกตัวออกมาเป็นอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งสมัยก่อนนั้นในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2462 บริเวณแถบนั้นส่วนใหญ่เป็นป่าเป็นเขา มีสัตว์ป่าชุกชุมมาก ผู้คนก็อาศัยอยู่น้อยเวลาต่อมาจากพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็ได้กลายเป็นบ้านเป็นเมืองไปหมด มีผู้คนอาศัยอยู่มากขึ้น มีวัดวาอาราม มีถนนหนทางที่สะดวก ผู้คนทำมาหากินโดยไม่เดือดร้อน ไม่เหมือนในสมัยก่อน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระธุดงค์กรรมฐานที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เคารพนับถือท่าน ยกย่องท่านในฐานะพระอาจารย์ใหญ่ในสายวิปัสสนากรรมฐาน ก่อนที่ท่านจะเดินทางขึ้นไปพำนักในทางภาคเหนือนั้น ท่านได้พาลูกศิษย์ลูกหาของท่าน เดินจาริกธุดงค์ไปพักภาวนา แถวแถวอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งสมัยนั้นอยู่ในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2462 ในคราวนั้นได้มีลูกศิษย์ของท่าน ติดตามท่านออกจาริกธุดงค์ไปด้วยหลายองค์เช่นพระอาจารย์สุวรรณ สุจินโน พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม หลวงปู่ตื้อ อจลธรรมโม หลวงปู่แหวน สุจินโน พระอาจารย์หนูใหญ่ หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ หลวงปู่ฟั่น อาจารโร เป็นต้น หลวงปู่มั่นท่านได้แนะนำเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าในการปฏิบัติทางจิตเท่านั้น เพราะลูกศิษย์ของท่านแต่ละองค์ก็ได้ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมกันได้ผลอยู่แล้วแต่ที่ท่านอบรมก็เพียงเพื่อให้เกิดความแก่กล้าขึ้นเท่านั้น ในช่วงนั้นได้มีชาวบ้านจากบ้านนายูง ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ได้เดินทางเข้ามากราบนมัสการท่าน และกราบเรียนท่านว่า ขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปอยู่กับพวกกระผมด้วยครับ พวกกระผมไปตั้งหมู่บ้านใหม่ที่ดงนาหมีนายูง พวกกระผมจะไม่ให้ท่านพระอาจารย์อดอยากจะผลัดเปลี่ยนกันเอาเสบียงไปถวายท่านครับ ในยุคนั้นพื้นที่แถบนั้นไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าเป็นดงที่กว้างใหญ่มาก มีทั้งไข้ป่าอสรพิษต่างๆ และก็ยังมีสัตว์ใหญ่ที่ดุร้ายอย่างช้างและเสือโคร่งลายพาดกลอน รวมไปถึงภูตผีปีศาจด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ชาวบ้านมักจะประสบพบเจอและถือเป็นเรื่องธรรมดา ท่านถามว่าโยมเหตุอะไรหรือจึงมานิมนต์อาตมาให้ไปอยู่ที่นั่นล่ะ เขาตอบท่านว่าท่านพระอาจารย์ครับอย่างอื่นพวกกับผมไม่กลัวเลยครับกลัวแต่ผีอย่างเดียวครับธรรมดาสัตว์ป่าที่ว่าจะเป็นช้างหรือเสือนั้นพวกมันจะกลัวไฟกับกลัวคนครับ หากเห็นไฟและได้ยินเสียงคนมันจะหลีกหนีห่างออกไปครับแต่ผีนี่สิยิ่งแย่เหมือนยิ่งยุเป็นตัวเป็นตนเหมือนคนห้อยถุงย่ามไว้มันก็จะมาปลดทิ้งมาข้าวไว้มันก็มาเททิ้ง อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เห็นตัวมันเลยครับชาวบ้านก่อไฟไว้มันก็มาเอาฟืนออก พวกผมถือพระอิโต้เข้าไปจะฟันมันมันก็วิ่งหนีซัดฟืนใส่มันมันกลับซัดฟืนมาหาผมแต่พอหมู่พวกมามันก็หายเข้าป่าไปมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละครับจึงได้มานิมนต์ท่านพระอาจารย์ช่วยไปปราบผีด้วยครับ หลวงปู่มั่นท่านว่าโยมอาตมาก็แปลกใจเหมือนกันนะเพราะเหตุการณ์อย่างนี้อาตมาก็ยังไม่เคยพบเหมือนกันชาวบ้านเขาบอกว่าสัตว์ป่านั้นไม่น่ากลัวติดไฟไว้พวกมันก็ไม่เข้ามาแล้ว ยิ่งถ้าเป็นช้างถ้ามีขวดเปล่ามีไม้ไผ่หรือกระบอกเล็กๆเพื่อใช้เป่าให้เกิดเสียงสัญญาณขึ้นเท่านั้นพวกมันก็พากันวิ่งจนป่าราบไปแล้วเพราะมันคิดว่าเสียงสไนของนายพรานช้างที่จะเข้าไปคล้องช้างพวกมันจึงตกใจกลัวและวิ่งหนีไปไม่กล้าเข้ามาใกล้ ในตอนนั้นหลวงปู่มั่นท่านปรึกษากับลูกศิษย์ของท่านว่า ใครจะไปปราบผีในครั้งนี้ ก็ได้มีหลวงปู่อ่อนญาณสิริได้เสนอที่จะไปทำการในครั้งนี้ โดยหลวงปู่อ่อนท่านได้ชักชวนหลวงปู่ฟั่นอาจารโรและพระรูปอื่นๆอีก6รูปได้เดินทางไปด้วยกัน ก่อนออกเดินทางหลวงปู่มั่นท่านได้เตือนลูกศิษย์ให้มีสติเจริญพระพุทธคุณและกรณียเมตสูตรแล้วกำหนดจิตเป็นปริมณฑล3รอบใกล้ตัว และกำหนดให้เป็นปริมณฑลห่างออกไปอีกกำหนดเป็นกำแพง7ชั้นด้วยบทว่าพุทโธธัมโมสังโฆเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา และท่านก็สั่งสอนชาวบ้านที่มานิมนต์ท่านให้ยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ให้รักษาศีลห้าและก่อนนอนก็ให้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาด้วย บริเวณบ้านนาหมีนายูงนี้เป็นป่าที่รกชัดชุกชุมไปด้วยสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นช้างรวมไปถึงไข้ป่าพื้นที่ป่าเป็นที่ราบติดกับภูเขา และผืนป่าแห่งนี้ก็กว้างใหญ่มากเลียบเลาะขึ้นไปจนถึงลำน้ำโขงเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดหนองคาย เมื่อคณะหลวงปู่อ่อนญาณสิริเดินทางไปถึงบ้านนาหมีนายูง พวกท่านก็ได้เลือกที่พักปักกลดที่ป่านาหมีนายูงแห่งนั้น พวกท่านนำพาชาวบ้านให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรม สวดมนต์ภาวนา และในครั้งนั้นก็ไม่ปรากฏว่าได้มีผีมาก่อกวนชาวบ้านให้เดือดร้อนอีก แต่ถึงอย่างไรพวกชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปถากถางที่ทางทำมาหากินเพิ่มเติม เพราะว่าต่างก็กลัวผีป่าจะมาเล่นงานเอา ต่อมามีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่มั่นท่านได้ไปจำพรรษาอยู่ที่เสนาสนะป่าบ้านนาหมีนายูง ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีในสมัยนั้น ในครั้งนั้นท่านได้ร่วมจำพรรษากับลูกศิษย์ของท่าน และหนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่แหวนสุจินโน มีตาผ้าขาว ถือศีลแปดได้มาคอยรับใช้อุปถากด้วยหนึ่งคน ในพรรษานั้นลูกศิษย์ลูกหาของท่านต่างปรารถนาทำความเพียรอย่างเต็มที่ เพราะมีครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่มั่นคอยควบคุมแนะนำ คอยให้อุบายทางจิตภาวนาอย่างใกล้ชิด ในครั้งนั้นหลวงปู่มั่นท่านพักอยู่ในถ้ำบ้านนาหมีนายูง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี สมัยนั้นผู้คนมีน้อย และสัตว์ป่าอย่างเสืออย่างช้างก็ชุกชุมมาก บริเวณที่ท่านพักอยู่นั้นจะมีเสือโคร่งใหญ่อยู่หลายตัว และมันก็มักจะมาปรากฏตัวให้ท่านเห็นอยู่ใกล้ๆกับที่ท่านพักเสมอ เมื่อมีชาวบ้านเข้าไปเยี่ยมท่านและพักค้างคืนที่นั่น ท่านต้องสั่งให้ชาวบ้านหาไม้มาทำเป็นห้าง นอนบนต้นไม้สูงๆ เพื่อให้พ้นจากปากเสือ เพื่อมันจะกระโดดขึ้นไปถึงห้างที่คนหลับนอนได้ เวลาค่ำคืนเมื่อขึ้นไปบนห้างแล้วก็ห้ามลงมาพื้นดิน เพราะกลัวเสือจะคาบเอาไปกิน ต้องเตรียมภาชนะขึ้นไปด้วย เพื่อปวดหนักปวดเบาจะได้สะดวกในการขับถ่ายในยามค่ำคืน ไม่ต้องลงมาข้างล่าง เพราะเสือแถวนั้นชุกชุมมาก และพวกมันก็ดุร้ายด้วย ท่านจะไม่ให้ชาวบ้านนอนอยู่หลายคืน มาแล้วต้องรีบกลับ เพราะเสือแถวนั้นมันมักจะไม่กลัวคนนัก ถ้าทำอันตรายได้มันก็จะทำ ในบางครั้งท่านเดินจงกรมอยู่ ท่านจะเห็นเสือโคร่งใหญ่ ลายพาดกลอน เดินตามฝูงควายเข้าไปในหมู่บ้านก็มี ท่านว่าเสือพวกนี้มันไม่กลัวท่านเลย ทั้งที่มันเห็นท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ใกล้ๆนั้น มันก็ยังเดินตามฝูงควายไปต่อหน้าต่อตาท่าน โดยไม่สะทกสะท้านอะไรเลย เพราะโดยปกติแล้ว เมื่อเสือมันเห็นคน มันก็มักจะมีอาการตื่นตกใจอยู่บ้าง ตามสัญชาตญาณของมันที่มีความกลัวมนุษย์อยู่เช่นกัน ความจริงแล้วพื้นที่ป่าแถบนาหมีนายูงนี้ ก็เหมาะแก่การเพาะปลูก แต่ชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปถากถางที่ทางทำมาหากิน เพราะกลัวจะเจ็บไข้ได้ป่วย กลัวจะเป็นไข้ป่า และกลัวอันตรายต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันตรายจากสิ่งลึกลับที่มองไม่เห็น ในป่าใกล้หมู่บ้านนาหมีนายูงแห่งนี้ ลึกเข้าไปอีกจะมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ชาวบ้านมักจะไม่กล้าเข้าไปถากถางที่ทางทำไร่ทำสวนกัน ชาวบ้านเล่ากันว่าที่ป่าแถบนั้นจะมีผีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาอยู่ ใครขืนไปทำผิดผีผิดป่าเข้า จะต้องถูกผีป่าทำร้ายเอา ทำให้เป็นไปต่างๆนานา ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย ต้องนำหัวหมู นำเหล้ายาปลาปิ้ง ไปเซ่นสรวงไปขอขมากันยกใหญ่ ไม่เช่นนั้นแล้วคนผู้นั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่หาย จนอาจถึงตายได้ ดังนั้นชาวบ้านจึงไม่กล้าเข้าไปถากถาง ที่ทางทำมาหากินบริเวณนั้น อยู่มาวันหนึ่งหลวงปู่มั่นท่านพูดกับหลวงปู่แหวนว่า ที่ถ้ำใกล้ฝั่งโขงนั้นมีเจ้าของเขาอยู่ ลองไปพูดกับเขาดูนะ เพื่อจะเป็นบุญที่เคยช่วยเหลือกันมา ที่ป่าบริเวณใกล้แม่น้ำโขงจะมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง เป็นที่อยู่ของเปรตตนหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น มันคอยรักษาผืนป่าไม่ให้ใครเข้าไปตัดไม้ถากถางป่า หลวงปู่มั่นท่านบอกให้หลวงปู่แหวนลองไปพูดกับเปรตตนนั้นดู เพื่อจะช่วยเขาให้ไปอยู่ที่อื่น หรือไปผุดไปเกิดได้ จากนั้นหลวงปู่แหวนท่านก็เดินทางไปที่ป่าบริเวณนั้น ท่านพักอยู่ใกล้กับถ้ำนั้น เวลาผ่านไป2 คืนก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไม่ได้มีผีหรือมีวิญญาณมารบกวนท่านแต่อย่างใด มีแต่เสียงสัตว์ป่าที่ส่งเสียงร้อง เวลาพวกมันออกหากินในตอนกลางคืนตามประสาพวกมันเท่านั้น แต่พอถึงคืนที่3ขณะที่หลวงปู่แหวนท่านนั่งภาวนาอยู่บริเวณใกล้กับถ้ำนั้น ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดวังเวง ทันใดนั้นก็มีร่างร่างหนึ่งเป็นร่างที่ใหญ่โตกำยำ มันมายืนอยู่บริเวณนอกถ้ำ ทำท่ายืนนิ่งเฉย ไม่ได้แสดงท่าทางอะไรที่จะทำให้ท่านกลัว เมื่อท่านเห็นอมนุษย์ตนนั้นแล้ว ท่านก็แผ่เมตตาไปให้อมนุษย์ตนนั้น แต่เขากลับยืนนิ่งเฉย ไม่ได้รับรู้ถึงกระแสเมตตาจิตที่หลวงปู่แหวนท่านแผ่ไปให้ อมนุษย์ตนนั้นได้ยืนอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็หายไป วันต่อมาอมนุษย์ตนนั้นก็มายืนอยู่ใกล้กับท่าน และก็ยืนนิ่งเฉยอยู่อย่างนั้น หลวงปู่แหวนท่านก็แผ่เมตตาจิตไปให้อีก โดยท่านแผ่เมตตาแบบเฉพาะเจาะจงไปที่ร่างอมนุษย์ตนนั้น เจ้าเปรตอสุรกายเอ๋ย เจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ในคราวนี้เหมือนกับว่าเขาได้รับกระแสเมตตาจากท่าน เขาแสดงอาการยินดี หลวงปู่แหวนท่านจึงกำหนดจิตถามอมนุษย์ตนนั้นว่า เจ้าเคยทำกรรมอะไรมาหรือ จึงได้มาอยู่ที่นี่ อมนุษย์ตนนั้นได้ตอบท่านว่า ตอนเป็นมนุษย์เขาเคยเป็นนักเลงไก่ชน ได้เที่ยวตีไก่อย่างโชคโชน ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ เมื่อตายไปแล้วจึงได้มาเกิดเป็นเปรตอยู่บริเวณถ้ำแห่งนี้ หลวงปู่แหวนท่านถามว่า แล้วทำไมเจ้าไม่ไปอยู่ที่อื่นล่ะ ไม่อยากไปผุดไปเกิดหรือ เขาตอบท่านว่า เขาหวงสถานที่แห่งนี้มาก เพราะว่าเวลาที่ชาวบ้านจะมาตัดไม้ในบริเวณนี้ เขาจะสำแดงฤทธิ์เดชต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านกลัว เมื่อชาวบ้านกลัวกันแล้ว เขาก็จะนำหัวหมู นำเหล้ายาปลาปิ้งมาเซ่นไหว้อยู่เนืองๆ เขาจึงได้กินอาหารเซ่นไหว้นั้นอยู่ตลอด จึงไม่ยอมหนีไปไหน พูดง่ายๆก็คือ อยู่ที่นี่ก็สุขสบายแล้ว อิ่มหนำสำราญอยู่แล้ว จึงไม่อยากจะไปอยู่ที่อื่น หลวงปู่แหวนท่านพยายามแผ่เมตตาชี้แนะด้วยอุบายธรรมต่างๆ แต่เปรตตนนั้นก็ไม่ยอมหนีไปที่อื่น ก็เป็นอันว่าการที่หลวงปู่แหวนท่านไปโปรดเปรตเจ้าของถ้ำตนนั้นไม่สำเร็จ ท่านจึงได้กลับไปกราบเรียนให้หลวงปู่มั่นทราบ ต่อมาหลวงปู่มั่นท่านได้ไปแผ่เมตตาให้กับเปรตตนนั้นด้วยตัวท่านเอง แล้วบอกให้เปรตตนนั้นย้ายไปอยู่ที่ใหม่เสีย ด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่มั่นที่ท่านได้แผ่เมตตาไปให้เปรตตนนั้น ก็ทำให้เปรตตนนั้นยอมที่จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ในคืนที่เปรตตนนั้นได้เคลื่อนย้ายที่อยู่เพื่อไปหาที่อยู่ใหม่นั้น ในคืนนั้นเองเวลาดึกสงัด ขณะที่หลวงปู่มั่นท่านนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้อยู่นั้น ก็เกิดเสียงประหลาดเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งป่า พอรุ่งเช้าชาวบ้านก็เข้ามาถามหลวงปู่มั่นว่า ท่านพระอาจารย์ครับเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับ เสียงดังมากเลยครับ หลวงปู่มั่นท่านไม่ตอบ ท่านเพียงแต่หัวเราะเบาๆ แล้วพูดกับชาวบ้านว่า โยมใครจะเอาไร่เอานาก็เอาเสีย เจ้าของเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ หลังจากที่หลวงปู่มั่นท่านได้บอกชาวบ้านให้เข้าไปจับจองพื้นที่ทำมาหากินแล้ว ต่อมาไม่นานพื้นที่บริเวณนั้นก็กลายเป็นไร่นาสวน เป็นพื้นที่เพาะปลูกทำมาหากินของชาวบ้านตั้งแต่นั้นมา นอกจากป่าที่นาหมีนายูงแล้ว ป่าบริเวณอื่นๆที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปจับจองเพื่อทำไร่ทำสวนกัน เพราะกลัวผีป่าจะเข้าไปทำร้าย เขาก็จะนิมนต์พระธุดงค์กรรมฐานเข้าไปอยู่ก่อน แล้วพวกชาวบ้านก็จะตามเข้าไปบุกเบิกที่ทางทำมาหากินทีหลัง เพราะที่ใดเจ้าป่าเจ้าเขาดูร้าย เมื่อมีพระธุดงค์กรรมฐานเข้าไปแผ่เมตตาให้แล้ว เมื่อชาวบ้านเข้าไปทำไร่ทำสวนก็ไม่มีอันตรายใดๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม คณะพระธุดงค์ในสายหลวงปู่มั่น เมื่อพวกท่านเข้าไปตามหมู่บ้านป่า หมู่บ้านชนบทห่างไกลที่ชาวบ้านเชื่อถือในเรื่องภูตผีปีศาจแล้ว พวกท่านก็มักจะนำพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้ชาวบ้านได้นำไปปฏิบัติ ให้รู้จักรักษาศีล ไหว้พระสวดมนต์ เชื่อในเหตุในผลมากกว่าที่จะเชื่อในเรื่องงมงายไร้สาระ ซึ่งแต่ละที่ที่คณะพระธุดงค์เข้าไปแล้ว ก็ทำให้ชาวบ้านได้เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และอยู่อย่างสงบสุขเรื่อยมา เรื่องราวของผีป่าที่นาหมีนายูงก็มีเพียงเท่านี้ ขอสวัสดีทุกท่านครับ